สวัสดีครับ พนมมาศเคเบิลเน็ตเวิร์กทีวีสาระดีทีวีของคนอุตรดิตถ์พบกับข่าวท้องถิ่น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1จัดสัมมนาผู้บริหารและครูวิชาการโรงเรียนเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1จัดให้มีการสัมมนาการขับเคลื่อนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ณห้องประชุมเหล็กน้ำพีสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1โดยมีนายอมรศักดิ์ปิ่นทองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1เป็นประธานในการเปิดสัมมนาพร้อมทั้งมอบนโยบายในการดำเนินงานการขับเคลื่อนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้และนโยบายในการบริหารจัดการการศึกษาของหน่วยงานต้นสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1แก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาซึ่งประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนและครูผู้ทำหน้าที่วิชาการโรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัดทั้งนี้มีนายธีรยุทธ ทาปุกรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ได้ชี้แจงถึงนโยบายในการดำเนินงานในการขับเคลื่อนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและของโรงเรียนในสังกัดถึงแนวทางในการดำเนินงานและกรอบภารกิจหน้าที่ของงานจากนั้นว่าที่พันตรีสมชายอินขำศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1พร้อมคณะศึกษานิเทศผู้เป็น Smart Trainer ได้ร่วมบรรยายทบทวนการดำเนินงานขับเคลื่อนกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ทั้งในรูปแบบของการดำเนินการด้านทฤษฎีและการดำเนินการในด้านปฏิบัติที่ผ่านมาตลอดจนการแจ้งกรอบระยะเวลาและกิจกรรมที่จะต้องดำเนินการในภาคเรียนที่1และภาคเรียนที่2ปีการศึกษา 2559 ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1นำนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการมาสู่การดำเนินการตั้งแต่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2558 มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 19 โรงเรียนเป็นโรงเรียนนำร่องในการดำเนินการตามนโยบายและในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2559 มีโรงเรียนที่ดำเนินตามนโยบายเพิ่มอีก 76 โรงเรียนโดยมีโรงเรียนคู่ขนานที่ร่วมดำเนินการตามนโยบายอีก 79 โรงเรียนซึ่งนับได้ว่าขณะนี้โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขต1ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ครบ 100% ของโรงเรียนในสังกัด ด้านเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์แจ้งสารเอนทินฟอนสารเคมีในการเร่งสุกนายอำนาจปาลาดเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์เปิดเผยว่าตามที่มีข่าวลงในโซเชียลมีเดียเกี่ยวกับเอทินฟลอร์สารเคมีในการเร่งสุกซึ่งเป็นความตื่นตระหนกให้กับโลกโซเชียลและมีการแชร์กันอย่างแพร่หลายสารนั้นก็คือเอทิฟอนซึ่งปกติจะเป็นของเหลวเมื่อจะใช้ก็นำมาผสมน้ำให้เจือจางแล้วจุ่มผลหรือทาที่ขั้วผลไม้ก็จะเร่งการสุกได้หลักการก็คือสารนี้ถ้าอยู่ในสภาพที่ไม่ใช่กรดจะเกิดการแตกตัวปล่อยแก๊สเอทิลีนออกมาแต่ถ้าอยู่ในสารละลายกรดก็จะคงตัวอยู่อย่างนั้นดังนั้นสารเข้มข้นของเอทิฟรอนจึงใช้กรดเป็นตัวทำละลายพอถึงเวลาจะใช้ก็เอามาผสมน้ำทำให้ความเป็นกรดลดลงและเอทิฟรอนก็จะเริ่มแตกตัวปล่อยแก๊สเอทิลีนออกมาและเอทิลีนตัวนี้เองก็คือตัวที่ทำให้ผลไม้สุกเหมือนกับการบ่มด้วยแก๊สเอทิลีนโดยตรงอย่างเช่นการบ่มมะม่วงกล้วยหรือทุเรียนครั้งละมากๆก็อาจจะทำได้โดยการละลายเอทิฟอนในน้ำตามความเข้มข้นที่กำหนดแล้วจุ่มผลลงไปในสารละลายดังกล่าวแล้วยกขึ้นโดยไม่ต้องแช่ไว้แล้วนำมาผึ่งหรือวางกองเรียงกันผลไม้นั้นก็จะเริ่มสุกได้ภายใน3วันจากนั้นโดยจะสุกสม่ำเสมอพร้อมกันข้อมูลจากสำนักงานการพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์กรมหาชน นายอำนาจปาลาดเกษตรจังหวัดอุตรดิตถ์กล่าวเพิ่มเติมว่าสำหรับทุเรียนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์มีการใช้สารเอทิฟรอนโดยนำสารตัวนี้มาละลายกับน้ำแล้วผสมกับขมิ้นชันนำมาทาที่หัวขั้วทุเรียนที่แก่เพื่อเร่งให้ทุเรียนสุกพร้อมกัน ด้านคณะกรรมการออกพิจารณาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขบ้านนาไร่เดียวอำเภอฟากท่านางพิสมัยชมเชยพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์นายสันติเที่ยงธรรมหัวหน้ากลุ่มงานนายณัฐวัฒน์ราชประสิทธิ์แทนนายกสมาคมนักข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์นายพิจารณาสนามแจงนายกอาสาพัฒนาชุมชนนายยวงอยู่มาพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องที่เป็นคณะกรรมการออกพิจารณาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขที่บ้านนาไร่เดียวหมู่ที่ 5 ตำบลสองห้องอำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีนายวันชัยแก้วเกตปลัดอำเภอฟากท่านายอนิรุธขันลาสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์เขตอำเภอฟากท่านางวิไลพรพรมตุลุดพัฒนาการอำเภอฟากท่านางอารีมีโส นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสองห้อง และคณะกรรมการหมู่บ้านให้การต้อนรับ ซึ่งทางอำเภอฟากท่าได้คัดและพิจารณาส่งหมู่บ้านดังกล่าว เข้าประกวดหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ซึ่งในแต่ละครั้งจะมีการพิจารณาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน กลุ่มองค์กรชุมชนใน 5 ประเภทคือ คณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้าน กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต คณะกรรมการโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กองทุนแม่ของแผ่นดิน ศูนย์เรียนรู้ชุมชน ทางกรมการพัฒนาชุมชนได้กำหนดกิจกรรม ที่จะมีการมอบโล่รางวัล ในส่วนกลางจำนวน 4 ประเภท หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ดีเด่นระดับจังหวัด รับโล่พระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดชายหญิง รับรางวัลสิงห์ทอง กลุ่มองค์กรชุมชนดีเด่นระดับจังหวัด รับโล่รางวัลสิงห์ทอง และศูนย์ประสานงานองค์กรชุมชนระดับตำบลดีเด่นระดับจังหวัด รับโล่รางวัลสิงห์ทอง คุณผู้ชมครับ ถ้าอยากจะมีประสบการณ์ที่สำเร็จนั้นนะครับ ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ ชัชวาล นวลแบนบรรณาธิการข่าวณัฐวัฒน์ ราชประสิทธิ์ภาพข่าว โกเมศช่วยบุญ รายงาน สวัสดีครับ
7 สิงหาประชามติร่วมใจ ประชาธิปไตยมั่นคง กกต. ขอรณรงค์เชิญพี่น้องทุกคนไปลงประชามติ
65 ล้านใจ เพื่อดอกไม้ประชาธิปไตยเบ่งบาน
เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปออกเสียงประชามตินำกันนะครับ
วันที่ 7 สิงหาคม 2559
เวลา 8 ถึง 16 นาฬิกานะเจ้า
ไสว่าสิบ่ถิ่มกัน 7 สิงหานี้อย่าทิ้งกันนะครับ